ไม่
อีโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้าตายกันสองคนเลยเยี่ยกูกำลังก็เจอกันเจอกัน
ไอ้คูล
เอ้ยไม่โดนเลยเหรอ
ไม่โดนได้ไงวะ
แบบ
จอดำเลยอ่ะ กล้ากดเลย
เออ
Surprise, motherfucker.
น่าจะเนียนนะ
เจ๊ อย่ายิงผม อย่าเหือ
เย็นๆเลยนะไอ้แก่
นี่คือโหมดอะไรอ่ะ
เล่นแมทเล่นแมท
ไปเล่นจอยอ่ะจอยมันล็อกหัวปะ
เออ ไม่ล็อก
เล่นไปเล่นเนี่ยมันก็แบบ
เอ้ยกูเจอเพลงโจโจ้
ส่งไปเรื่อย
เราเจอเพลงโจโจ้
เพลงอะไรวะ
ยิงจะโจแล้ว
เพลงปิดอ่ะ
เล่าเบาเหรอ
เออเราเบา
อ๋อตึงหนึ่งหนึ่งหนึ่ง อันนี้คืออะไรอ่ะมันได้ทำอะไร
อันที่สองคือเลือกท่าโพสตอนชนะกดดูกด enter ดูได้อะ
เออคนละยำ
ไม่ชอบเดี๋ยวว่ะ
<laughs>
อันนี้คือวิ่งไปต่อยกันเหรอ
ยิงกันเองเหรอ
เดี๋ยวดูก่อนมันเป็นยังไงไม่รู้
ไม่มืดจังวะ
คริสต์มาสเดนแมท
เอาทำไมมีแค่ อาร์ พีจี
โอ้โห
อ่ะ
โอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ยยากเลยนะ
เดี๋ยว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 
เฮ้ยเฮ้ยโดนเปิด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 
ทำไงอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ยมีแค่สองนัดเหรอ
โดนเปิด
อ๋อมีอยู่มีอยู่
โดนเปิดโดนเปิด
ไม่
อี
แล้วตายแล้วมันเกิดใหม่ปะ
เกิดเกิดเกิดคริสต์คริสต์ลง
เกิดเกิด
แม่นยังวะ
เฮ้ยเหี้ยปืนคือมันปั่นจัด
อู้
เหี้ยมาแล้วยิงปักเลย
อะไรวะเนี่ย
อะไรแก
โอ้ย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 
เอ้าตายกันสองคนเลยเหี้ยกูกำลัง
ไอ้คูล
เฮ้ยลาคุณเราอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโดนสองทางเลยน้องช่วยด้วย
แม่งรัวๆเลย
ทำไมมันยิงได้รัวๆเลยเหรอ
อ้ายฮัลโหลไอ้เหี้ยกบ
ไม่รู้อ่ะ โอ้ เอา
มาดิวะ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  ไอ้เหี้ยอยู่ตรงกลางออกไม่ work วะ เฮ้ยเอ้า
อุ้ยโดนลบ
มันยิงรัวได้เหรอ
มีรัวได้
ได้
ก็เจอกันเจอกัน
เอ้ยไม่โดนเลยเหรอ
ไม่โดนได้ไงวะ
เออยิงติดอะไรเนี่ยลวดเหล็กวะรู้สึก
แปมแปมแปม มีคนอยู่ใกล้กันด้วย เอ้ยในเก
Fatality.
โอ้
ตายเหรอ
ไอ้ฟิล์มนำแล้วต้องลุมฟิล์มแล้ว
ไม่จริงอ่ะ เอาจากไหน
ดูเลยห้าแต้มเห็นนะ
เออต้องลงฟิล์มแล้ว
จริง
เคยลุกฟิล์ม จัดไป เอ้ย
เออ
อี
เฮ้ยต้องลงฟิล์มแล้วอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
จริงจริง
นู่นนู่นไดเกะก็มีดูเฮ้ยเฮ้ยไม่รู้ไปยังไง
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ยกู
เอา
แกเออสไป
เฮ้ย
เฮ้ยโอเคกูจำตำแหน่งได้แล้วกูรู้แล้วตอนนี้ เฮ้ยอย่าเพิ่งอันตรงนี้
อาจจะ
เอ้ยเออกว่าจะโดน
เอ้ ย
ไม่มีพันธมิตรอย่างนั้นเหรอ
ใจเย็นพี่ชายเออ
อุ้ยสิบเอ็ดแล้วอ่ะ
เออ
ดูดูดิดูดิดูดิโหลืมแต่ฉันดูดูมันมีมามืดมา
เรามาเจอกันกลางถนนดีกว่าผู้ชายคนนั้น
เฮ้ย ไอ้เหี้ยสองทางใจเย็น เฮ้ยแล้วกูจะปีนทำไม เอื้อแรง
เฮ้ยไม่โดนอะไรวะ แปมแปมโม่ทำไมกูโดนแทรกแซง
โอ้ยทำไมกูโดนไฟลุก อุ้ยใครอ่ะ
เฮ้ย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 ใจเย็น
กูโดนไฟไหม้โคตรแรงไฟไหม้เลย โอ้ยใครอ่ะ
เอื้อ
<laughs>
ชักปืน
ทำไมไม่โดน
เฮ้ยทำไม
อ่าโดนแล้ว
ปีนเฉยเลย
คุณอยู่ในซอกนั้นทำไม
เจออีกแล้วเหรอ
เฮ้ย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 คุณจะชนะแล้ว
อืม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 
เออ จีเจ
เอื้อ
ต้องโดนบ้างแหละไอ้เหี้ยยิงสุ่มเข้ามาอย่างงี้โอ้โห
ที่ห้าเลยอ่ะ
อ้าว อุ้ยตังตังตัง
โอ้ยหมื่นห้าเลยวะ
โอ้สี่พันแปด ไม่เอาเหี้ย เป็นปืนแบบปืนจริงๆอ่ะที่เป็นปืนอย่างเงี้ย
นี่หมดแหละ
ต้องเพลงไม่ได้อะต้องของเซเว่นอะ
เริ่มกิน
ซ่อนหา
แฟลชเชอร์
เออสแนชเชอร์
แล้วเจอคือคนลา
ของเราตั้ง
พัน
เดี๋ยวมันก็สุดเดี๋ยวมันก็มันก็สลับสลับกันอะ
หน้าตาน่ากลัวเลยดิ เราเปลี่ยนอยู่ใช่ป่ะเห็นเห็นไหมเราเปลี่ยนอยู่
เฮ้ย เออเอาสีดำนี่สีดำอ่ะสีดำจะ
เออ
ดำไหนแล้วเยี่ยมันเห็นไม่เหมือนกัน
ได้เนียนหน่อย อันไหนดำอ่ะ
ขำ
เอ้ยไม่เอาอันนี้ไม่ชอบนี้เลย เอ้ยอันนี้นี่เมื่อกี้
โอ้
อ้าว
โอ้ยโอ
ดูด้ิ
เออ
แล้วคน
โอ้ยอยาก
อะไร
อื่นใส่
ใส่
ได้แหละ
สูทกูใส่ เสื้อฮู้ด what the fuck
เอออยากใส่สูทอะ
ไม่ไม่เห็นของคนอื่นอะ
อันนี้คือผู้ล่าหรือผู้อะไรนะ
ไอ้ที่แล้วกูไม่เสื้อขาวเว้ย
เราถูกล่า
เฮ้ยโย
เราถูกล่าเหรอ
เปิดไฟยังไงอ่ะ
ใช่
โอ้ยตาบอด
You are on the hunt team
ปิดไฟยังไงอ่ะ
ซ่อนอ่ะ
ซ่อนดิ
ซ่อน
ใครอะ
อ๋อคลิกขวาคลิกขวาเปิดไฟ โอเค มองไม่เห็น
ไหนอ่ะ
มือตือ
ใครอ่ะอย่ามาใกล้กู ไปตามขึ้นไปดูแผนที่
เฮ้ยเฮ้ยไอดอลเฮียอะไรสัตว์กูก็รอมันในแอดสัตว์อยู่เนี่ยเกมเอ๋ยจัด
เอ้ยไฟฉายใครอะ
เอ้า อ๋อมันให้ล่าเนี่ยหว่าเฮียกูก็ยืนเอ๋อไปดิ
ในในนี้น่าจะได้อยู่นะ
เดี๋ยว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 
โอ้
กูอยู่นี่ครับ
กูไม่รู้ว่าคน
ที่น่ากลัวสัตว์อยู่เดี๋ยวกันเนี่ยเฮ้ยไฟใครอ่ะ โดน อย่ามาคิดจะทุบผมหัวผมนะผมมาไวมาก
เราตายแล้ว
โอ้เฮ้ยติดเฮียเนี่ย
เอ้ยหมดเวลาแล้วต้องกลายเป็นฝั่งล่าแล้วเราจะได้ปืน
อ่า มาดิสัตว์
อ๋อมันไม่มีไฟฉายอ่ะ
โอ้ ไม่มีเหรอ
มันต้องกด E ต้องกด E กดไปฉายปืน
อ๋อ
อ๋อ
นี่กูก็ไม่เห็นเลยเลย
อ้าว ตายอ่ะเป็นไรตาย
ตายจริงเหรอ
เอาเป็นต่อ
ไม่น่า
อ้าว
เอ้าใช่เหรอ
เออ
ไม่สุ่มเหรอ
เฮ้ย ไม่อยากเป็นแล้วอ่ะมืดอ่ะ
<laughs>
อู้
หนีดีกว่า เอ้ยใครวะน่ะ
เฮ้ย
กูไม่กูไม่รู้กูไม่รู้
เฮ้ยใครวะน้า
ใครเป็นอ่ะ อ๋อ ไม่รู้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 
<laughs> เมื่อกี้ใครอะ
ไม่รู้ใครวิ่งตามตูดกันไปเมื่อกี้ แล้วมีเสียงรถด้วย
เออ มองไม่เห็นที่อะไรเลยไม่กล้าเปิดไฟฉายด้วยไอ้สัตว์
โอ้ยหน้าจอหน้าจอดำเลยอ่ะกล้ากดเลย
เออ
Surprise, motherfucker.
น่าจะเนียนนะ
เจ๊ อย่ายิงผม อย่าเหือ
ยืนเนียนเลยนะไอ้แก่
โอ
เฮ้ยใคร้วิ่งไปอีกแล้ว เฮ้ย Who did that?
จะตายแล้วอย่าท
กูกูกูเริ่มกลัวมึงกันแล้ว
<laughs> มันเข้าไปตีได้ใช่ป่ะ
<laughs>
เอ
ำได้ได้
อเหี้ยระแวงชิบหายเนี่ย
อ้าว
แล้วซาวก็บิวแล้วกัน
ลุมแล้วลุมลุม
ซาวบิวสัตว์เลย เออไม่ใช่
เอาละครับจังหวะนี้ เอ๊ะ
ผู้ล่าจะเป็นผู้ถูก
เอื้อ
มาด
ล่าหรือเปล่านะอ้าว
ิฟาดเต็มหน้ามาแล้วแล้วนั่งเลยตรงนี้นั่งเลย
ว่าไม่ใช่ละ โอ้
โอ้
ตรงนี้
มาอยู่ข้างหน้าเราพอดีตอนแรกเรานึกว่าอยู่ไกล
เฮ้ยเฮ้ยเต็มตัว
ๆเสียงขำแม่มดไปแก
เสียงขำแม่มดมาก
เฮ้ย
มันขำเหี้ยอะไรกันวะ
เออเออเออสู้มัน
มาดิ มาดิ
เออ
ตบมืดเลยเยี่ยพอพอเปิดปืน
เออตบมือเลย
ตบมืด
ตบมือ
ทำอะไรอะ
เลย
ลมแรง
ตบมือแล้วพี่
ยังเนียนอยู่ยังเนียนอยู่ยังเนียนอยู่
ใครเป็นอ่ะ
เส้นเหรอ
เดี๋ยวเว้ยชื่อคุณนะเราอ่ะ
ไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อื้อ อื้อ
โอ้ยเหี้ยโดนโดนหม่งไปทีดิเลย
กูปิดไฟก่อนเดี๋ยวไม่เห็นกู ไอ้สัตว์อื้อ
ไอ้เหี้ย
สู้เขาสู้เขาที่เหลือสู้เขานะ
มืดอะมองไม่เห็น
ผมแนะนำให้คุณบวกเลย
เดี๋ยวนะ ไอ้สัตว์เอ้ยมองไม่เห็น
เอา เอา
เหี้ย
เปิดกันโหล
เบิร์ดกะโหลกจริง
เออคือกูเข้าไป
เบิ
โอ้โห
ในประตูอย่างวะ
ร์ดเข้าไป
ได้ตาหนึ่งแบบสองหมื่นอ่ะ
สองหมื่นเลยเหรอ
ตะกี้กูเข้าไปในประตูอย่างวะกูยังไม่รู้เรื่องเลย
ยังติดประตู
กูก็ไม่เห็นเหมือนกัน เห็นไฟฉายมากูทุบไปก่อน
เชื่อเธอเอาเล็กจัดเลยไอ้คางโยกอะไรเนี่ย
แล้วเปลี่ยนเสื้อไม่ได้อะเปลี่ยนชุด
ต้องฟิล์มปะ
ไอ้ adversary office เนี่ย อ๋อเหรอ
ไม่มีอะ
เฮ้ย
ชุดนี้แหละ
เออชุดนี้แหละ ใครเป็นนะได้แก่เหรอ
เอ้ย
หรือเปล่า
เป็นรวยนะเป็นรวยนะกูไปตอนเป็นรวยนะยิงได้เยอะรวยนะรวยนะได้ตังค์เยอะนะ
กูรอทุบเลยใครหากูอะ
นักล่า <coughs> นักล่าที่ไม่เอ้ย เดี๋ยวนะ ไอ้เหี้ยตกใจหมดไม่ถือไฟฉาย หยุดหยุดก่อน
พี่กี้ใครอ่ะ ไอ้
สู้เขาสู้เขา เออ
เอ้ย
อืม ไอ้เฮ้ยอยู่ไหนวะ ไอ้สัส
เออ
ไม่โดนไปกี่ทีวะไม่ตายเหรอ
เกือบอยู่อะ
เฮ้ยทุกคน
อ้าวแปลว่าอีกทีนึงก็โดนแน่
บาย
วาย
ไอ้มันดีได้ไงมึงเห็นไฟอยู่ตรงนั้นมึงไม่ไปเหรอวะ
เอ้ย
โอ้ยเฮ้ย
ไอ้ยอย่าวิ่งใส่อย่าวิ่งใส่อย่าวิ่งใส่มันไม่กล้าเข้าหรอก
เฮ้ย โอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วขอร้องขอร้องอย่าอย่าอย่าทำอย่าทำ
เออไอ้เหี้ย
เอ้ยไม่ตายอ่ะ
ทีเดียวเลยเหรอ
ก็
ทำไมถึกจังอะ
เต้นตีไปแล้วอ่ะ
อ๋อ
เป็นครับ
โอ้ยกินไข่ต้มอยู่ไอ้เหี้ย
เอ๊ะด้านหน้าใครน่ะ
ไอ้อะ <laughs>
<laughs> ใครฉายไฟวะ เฮ้ย ไอสัตว์นี่
โอ้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยยิงไม่โดนนี่ยิงไม่โดน
เฮ้ยกูตีไปสองทีแล้วอีกสักทีนึง แม่งเดินมาเจอกู
แม่จ้า
อยู่ได้ด้วยเหรอ
ใครใครวะ ใครเล่นไฟวะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย กูโดดหนีก่อนกูไม่ได้แดกกูหรอกไอ้สัตว์อัดก่อนดิ
เออ
เฮ้ย
สวย ไอ้
อะไรฟาดลมหมดแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย <laughs> ฟันลง
ฟาดลมไปน้อง
คนปิดน่ะ
โอ้ย ใครเล่นไฟ
ตีมันไม่ไป
ใครเล่นไฟแล้วไอ้ มึงไม่เปิดกู เปิดเหรอ เฮ้ยใคร
ไอ้นี่ตายเกือบ
คุณไม่เปิดผมก็ไม่เปิดอะ แต่คุณอยู่ไหนนะ
เอ้า what
เฮ้ย เออกินไข่ต้มอยู่
เฮ้ย
<laughs>
Surprise, motherfucker.
เอื้อ
ไปครับเอ้
เอื้อ
อะไรอ่ะก็เมื่อกี้จะยิงแล้วเอาอะไรวะ
ใกล้ไป
ปิดไปเออ
ใกล้ไปว่าเออ
น่ากลัว เสียงตอนแบบว่ามีปืนอะ
อ๋อเสียงเสียงซาวอะ
เสียงเหมือนเธอเสียงแม่มดอะ
อ๋อมันใครสองแต้มก่อนชนะ
มีอะไรหรือเปล่า
หรอ
ไหนอะไดมอนด์มิสไซไม่มีด่านอื่นเลยไปไปไปสร้างใหม่ดีกว่าไป
นี่เลยแลเตอร์
free mode กันไป